สวัสดีครับ Game Station วันนี้ขอนำเสนอ การ์ตูนเด็ดวลีฮิต ด่วนจี๋ไปรษณีย์จ๋าจากเกมสามเหมียวยอดนินจา เอาละครับ ก่อนจะพูดถึงตัวเกม เรามาคุยถึงในเรื่องของตัวการ์ตูนกันสักนิดหนึ่งนะครับ โดยการ์ตูนภาษาญี่ปุ่นมีชื่อว่า
キャットニンデンテヤンデー。キャットニンデンテヤンデー。
และส่วนเวอร์ชั่นของภาษาอังกฤษครับ ชื่อที่ถูกเรียกก็คือ Samurai Pizza Cat และแน่นอนครับ ว่าชื่อที่เด็กยุคเรโทรเรียกกันติดปากมากันจนทุกวันนี้ ในเวอร์ชั่นพี่ไทยของเรานั่นก็คือ สามเหมียวยอดนินจานั่นเอง เรื่องราวว่าด้วยฝ่ายอธรรมที่หวังครอบครองและขึ้นเป็นใหญ่ในอาณาจักรเอโดโปลิส โดยมีจิ้งจอกตัวแสบนามว่าไดเมียว คอยบงการและที่สำคัญครับ แน่นอนว่าเมื่อมีฝ่ายอธรรมแล้วต้องมีฝ่ายธรรมะแน่นอน จึงมีองค์กรลับๆครับที่ชื่อว่าเนียนกี้ที่มีสามเหมียวยอดนินจาของเราไว้คอยกำราบฝ่ายอธรรมนั่นเอง โดยเบื้องหน้านะครับ เป็นพนักงานส่งพิซซ่าที่ร้านพิซซ่าแห่งนี้นั่นเองครับผม แต่จริงๆแล้วคือฐานบัญชาการลับนั่นเอง ส่วนในบ้านเรานะครับ สามเหมียวยอดนินจาฉายครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อปี 2534 นะครับ ทางช่อง7สีทีวีเพื่อคุณที่เราคุ้นเคย ช่วงเช้าเวลา 7 โมงเช้าถึง 7 โมงครึ่งนะครับ และเวลาต่อมาก็ถูกย้ายมาอยู่ช่วงเย็น เวลา 5 โมงเย็นถึง 5 โมงครึ่งในปี 2535 โดยฉายในวันจันทร์ อังคาร และวันพุธ ซึ่งในยุคนั้นนะครับ เด็กๆที่กลับมาจากโรงเรียนนะครับ บอกได้คำเดียวเลยครับว่าต้องรีบมาเปิดหน้าจอทีวีมานั่งเฝ้าเพื่อรอดูการ์ตูนเรื่องนี้เลยทีเดียว เอาละครับมาพูดถึงตัวเกมกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวเกมวางจำหน่ายเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ปี 1991 จากทางค่ายผู้ผลิตเทคโมนั่นเองครับผม ซึ่งจุดเด่นในเกมนี้นะครับ จะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นถึง 3 ตัวเลยทีเดียวนะครับ โดยเราจะเลือกเล่นเป็นหนึ่งในตัวละครนะครับ โดยจะมี ยัตสึทาโร่นะครับ สึคาชิครับ และก็พูรุรุนครับผม โดยตัวละครทั้ง 3 ตัวของเรานะครับ มีทั้งท่าโจมตีธรรมดานะครับ และท่าโจมตีแบบท่าไม้ตายพิเศษนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่าโจมตีของแต่ละตัวนะครับ มีท่าโจมตีอะไรบ้าง และท่าไม้ตายพิเศษของเขานะครับ มีท่าอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ สำหรับการใช้ท่าไม้ตายพิเศษนะครับ ก็จะมีท่าที่แตกต่างกันไปในแต่ละตัวนะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ ก็จะมี skill จากเบาไปหาหนักนะครับ โดยของยัตทาโร่นะครับ ก็จะเป็นดาวกระจายแบบนี้นะครับ แต่จะเปลี่ยนได้นะครับ หลังจากที่เราเก็บ item ชิ้นนี้ครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเปลี่ยนได้ไหมนะฮะ หลังจากที่เราเก็บไอเทมชิ้นนี้แล้วนะครับ ให้สังเกตมุมซ้ายล่างของจอนะครับ อาวุธของเราก็จะเปลี่ยนไป อันนี้ก็จะเป็นการปล่อยพลังนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ายัตสึทาโร่3 skill ของเขามีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วไล่ไปดูทีละตัวกันเลยครับผม เบื้องต้นของยัตทาโร่นะครับ ก็จะมี การโจมตีธรรมดาที่เป็นการฟันดาบนะครับเป็นการใช้ดาบธรรมดานะครับ ทีนี้เรามาดูการใช้ skill ของยัตทาโร่นะครับ เริ่มต้นที่ skill แรกนะครับ ท่าไม้ตายแรกนะครับ ก็จะเป็น ปล่อยดาวกระจายครับ โดยใช้ท่าไม้ตายนะครับ ใช้วิธีการกดบนกับ B พร้อมกันครับผม นะฮะ ท่าที่2นะครับเลเวลที่2ก็จะเป็นการปล่อยพลังออกไป3แฉกแบบนี้ครับผม นี่คือเลเวลที่2เลเวลที่3ครับก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตายนะครับ ที่ชื่อว่าดาบสถานฟ้าผ่าจักรวาลนั่นเองนะครับ กดบน B นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ก็จะเป็นท่าไม้ตายที่บอกว่ารุนแรงสุดๆนะครับ ควรจะเก็บเอาไว้ใช้กับบอสนะครับท่านี้มาครับในส่วนของสึคาชินะครับผม สึคาชินะครับการโจมตีธรรมดาจะใช้ร่มในการโจมตีนะครับ ซึ่งต่างจากยัตทาโร่ที่ใช้ดาบนะครับ เห็นไหม แล้วก็มาดู skill 3 skill ของสึคาชิกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง skill แรกนะครับจะเป็นการเขวี้ยงกิจออกไปแบบนี้นะครับ แต่ของยัตทาโร่นะครับจะเป็นการเขวี้ยงดาวกระจายเห็นไหมฮะว่ามีความแตกต่างกัน ทีนี้มาดู skill ที่2ของสึคาชินะครับ ก็จะเป็นการเหวี่ยงร่มออกไปนะครับ แล้วร่มก็จะกลับมาเหมือนบูมเมอแรงนั่นเอง เห็นไหมฮะ เอาละครับมาถึง skill ที่3ของสึคาชิกันนะครับ skill ที่3นะครับจะมีชื่อว่าอิจิมอนจิไฟเออร์นะครับก็เป็นการใช้ท่าไม้ตายใหญ่คล้ายของยัตทาโร่นั่นเอง เอาละครับถึงคิวแมวน้อยสาวสวยของเรากันบ้างนะครับสำหรับพูลุลุนนะครับการโจมตีธรรมดาของพูลุลุนนะครับ ก็จะเป็นการใช้เล็บข่วนศัตรูแบบนี้นะครับ ซึ่งต่างจากยัตทาโร่และสึคาชิที่จะใช้เป็นอาวุธประจำตัวอย่างดาบและร่มนะครับผม นี่ครับน่ารักหวานแหววเลยพูลุลุนใช้เล็บข่วนจ้านี่ส่วน skill ของพูลุลุนนะครับ ท่าแรกนะครับมาดูกัน ก็จะเป็นการปล่อยหัวใจนะครับ ออกไปแบบนี้ นี่ฮะ ต่างจากยัตทาโร่กับสึคาชิอีกแล้วที่ปล่อยกริดหรือดาวกระจายออกไปแต่อันนี้นะครับ เป็น หัวใจนั่นเอง skill ต่อมานะครับก็จะเป็นการเขวี้ยงบูมแมลงออกไปครับบูมแมลงสีชมพูนะครับ นี่นะครับนี่คือ skill ที่ 2 หรือเลเวลที่ 2 นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเลเวลที่ 3 นะครับท่าไม้ตายนะครับ ซึ่งเป็นท่าไม้ตายพิเศษท่าไม้ตายใหญ่ของตัวพูรุนนะครับ ก็จะเป็นการปล่อยคลื่นหัวใจออกไปเช่นเดียวกันนะครับ โดยท่าไม้ตายนี้นะครับ เป็นท่าไม้ตายที่ชื่อว่า Heartbreaker นั่นเอง นะครับ เป็นการปล่อยพลังออกไปแบบนี้นะครับ สำหรับพูรุน นอกจากท่าไม้ตายในเกมที่เป็นจุดดึงดูดในเกมนี้แล้วนะครับ จุดเด่นอีกอย่างในเกมนี้ก็คือ ตัวช่วยที่คอย support เราภายในเกม และแต่ละตัวก็มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป โดยบางตัวนะครับสามารถเปิดทางให้เรานะครับ สามารถดำน้ำได้ สามารถบินได้นะครับ ทำให้เราผ่านอุปสรรคในเกมนะครับ ในแต่ละด่านไปอย่างง่ายดายเลย โดยวิธีการใช้ตัว support หรือตัวช่วยนะครับ ให้เรากดสตาร์ทครับ โดยจะมี 4 ตัวละครด้วยกันที่เพิ่มเข้ามานะครับ นะครับ หลังจากเรากดสตาร์ทนะครับ เราจะใช้ตัวไหนก็คือให้เราเลือกไปที่ตัวละครตัวนั้น โดย 4 ตัวละครที่ว่านะครับ ก็จะมีตัวแรกนะครับริกิโนชิน ตัวที่2 แบทแคทหรือมิเอโตรุนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ เมียวซาวะหรือกอตตอน ตัวที่ 4 นะครับ สปิริตแคทหรือเทคกินั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันนะครับว่า 4 ตัวละครนี้มีความสามารถอะไรกันบ้าง เริ่มที่ริกิโนชินนะครับริกิโนชินนะครับ จะมีปืนใหญ่อยู่ข้างหลังและที่สำคัญนะครับ สามารถทลายหินที่อยู่ข้างหน้าได้นะครับ โดยการ เดินหน้าเข้าไปแล้วก็ต่อยเลยครับผม นี่ครับความสามารถของเขา เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือความสามารถของริกิโนชิน ตัวต่อมาครับเมียวซ่าหรือกอตตอนนะครับตัวสีส้มตัวนี้นะครับ ความสามารถพิเศษของเขานะครับ เมื่อเจอดินนะครับ หรือเจอ สิ่งกีดขวางแบบนี้นะครับ ให้เรา กระโดดใส่เข้าไปเลยครับ เดินหา อุปสรรคตรงนี้ไปได้เลย ความสามารถพิเศษของกอตตอนนั่นก็คือการเจาะกำแพงดินนั่นเองครับ เอาละครับ เมื่อเราเดินมาเจอน้ำอย่างนี้นะครับ ตัวที่จะใช้กับน้ำได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือ Spirit Cat หรือเทกินั่นเอง ตัวสีเขียวตัวนี้นะครับ เขาจะมีตีนเหมือนตีนกบเหมือนนักประดาน้ำนะครับ การเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยจะอยู่ในน้ำได้ไวนะครับ นะฮะ จะเคลื่อนที่ในน้ำได้ไวและก็คล่องขึ้นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดู พอเป็นยัตทาโร่นะครับ ลงไปในน้ำครับ จะเอื่อยครับ แต่แล่นในน้ำไม่ได้ เราต้องกด ว่ายเอาเองนะครับ ถึงจะใช้ได้ แต่สำหรับ เทคกิแล้วนะครับ ลงไปปุ๊บไม่ต้องว่ายให้เสียเวลาเลยครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือความสามารถพิเศษของเทคกิครับผม ทีนี้ความสามารถตัวสุดท้ายนะครับ Bad Cat หรือมิเอโตรุนะครับ ความสามารถของเขาก็คือ การบินได้นั่นเองนะครับ โดยเรากดปุ่มกระโดดค้างไว้นะครับ แต่ที่สำคัญครับ ไม่ว่าจะใช้ skill อะไรของตัวไหนนะครับ ของผู้ช่วยตัวไหนก็ตาม สังเกตคำว่า Health ในแถบสกอร์ข้างล่างนะครับ เราต้องเก็บกระพวนหรือกระดิ่งนะครับ เพื่อใช้ในการรีพลังตรงนี้นะครับ ไม่งั้นตัวช่วยของเราก็ไม่สามารถที่จะใช้ skill พิเศษตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับผม ต้องบอกเลยครับว่านี่เป็นเกมแอคชั่นขึ้นหิ้งในอดีตนะครับ ที่ควรหามาเล่นเป็นอย่างยิ่งนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปตะลุยด่านไปด้วยกันนะครับ กับสามเหมียวยอดนินจานะครับผมเริ่มตั้งแต่ด่านแรกกันเลยนะครับ ส่วนถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆจากทาง channel ของเรานะครับผม ส่วนตัวผมในวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ